Old Trafford,
สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ
this is the theatre of dreams.
GOTJISIRI CH Channel ครับ
Will you please welcome Southampton
นำทุกท่านรับชม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ
and your Manchester United?
คู่ Monday Night นะครับ manchester united ครับ เปิดรังโอลด์
Manchester United line up today.
แทรฟฟอร์ดครับต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันครับวันนี้ในส่วนของการบรรยายครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินกอจินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 1, David De Gea. Number 5, Harry Maguire. Number 23, Luke Shaw.
การลุ้นพื้นที่
Number 6, Paul Pogba.
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่า
Number 31,
เข้มข้นขึ้นแน่นอนครับหลังจากที่
Nemanja Matic.
แมนซิตี้
And number 9,
ไม่ได้
Anthony Martial.
รับบทลงโทษ โดนแบน ให้ไปเล่นในฤดูกาลหน้าครับเท่ากับว่า 4 ทีมยังเหมือนเดิมครับ ต้องการ 4 ทีมที่จะต้องไปเล่นในฤดูกาลหน้าเพราะฉะนั้น ทีมที่จบอันดับ 5 ไม่ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกแทนเพราะฉะนั้นเป้าหมายวันนี้ของแมนยูไนเต็ดครับ ต้องการพื้นที่ยุโรปแล้วครับจบ top 4 ให้ได้ตอนนี้แมนยูอยู่อันดับ 5 นะครับมี 58 คะแนนนะถ้าหากพวกเขาเก็บ 3 แต้มได้พวกเขาจะแซงทั้งเลสเตอร์และเชลซีขึ้นไปอยู่อันดับ 3 เลยนะครับส่วนเซาธ์แฮมป์ตันอยู่อันดับ 12 นะครับมี 44 คะแนนมาดู11ตัวจริงครับเริ่มฝั่งแมนยูครับประตูเป็นดาวิด DKR ครับแผงหลังอารอนวันพิซากาวิกตอร์ลีเดเลอร์แฮนรี่แม็กควายลูกชอครับด้านกลางเป็นพอป็อกบากับเนมิยามาติส เมสันกรีนวูดบูโน่เฟร์นันเดสมาคัสแรดฟอร์ดนะครับกลางรุกและหน้าเป้าใช้ทางด้านออนโทนี่มาซิอัลนะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับประตูเป็นอเล็กซ์แมคคาร์ที่นะครับแผงหลังมีไคลวอลเกอร์ปีเตอร์สครับแจ็คสตีเฟนเยนเบเดเล็กรันเบอร์ทราด้านกลางสวตอาร์มสตรองครับเจมส์วัตพลาวปีเตอร์ฮอยแบก
Thank you, Old Trafford. Enjoy the game.
แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นทางด้านนาธานเรดมอนด์กองหน้าวันนี้ใช้เดนนี่อิงส์คู่กับทางด้านเชนลองนะครับ เกมเริ่มครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เกมแรกที่เซนต์แมรี่นี่เสมอกัน 1-1 นะครับ วันนี้ฝั่งเซาท์แฮมป์ตันเดนนี่อิงส์ลงสนามก็ลุ้นดาวซัลโวด้วยนะครับตอนนี้อิงส์นี่ทำไปแล้ว 19 ประตูนะครับ ตามหลังวาร์ดี้ 4 ประตู ดูเกมนี้ครับว่าเซาท์แฮมป์ตันที่ผลงาน เล่นนอกบ้านถือว่าเล่นได้ยอดเยี่ยมนะครับมาเจอแมนยูที่ช่วงนี้นี่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับ แต่ว่าใครจะ ได้เฮก่อนกันนะครับครับบอลอยู่ที่แรดฟอร์ด ย้อนมาครับ บูโน่ เฟร์นันเดสมา <clears throat> ติดวัดพลาสมาที่เชลลอง อิงส์ ย้อนกลับมาที่ปีเตอร์ฮอยแบก แล้วไหลนะครับให้เรดมอน อิงส์กลับมาที่เรดมอนแล้วครับเรดมอน ไหล <laughs> แต่มันลึกไปถึง DKR แล้วครับ สวนมาก็ถือว่าได้ลุ้นนะครับเซาธ์แฮมป์ตันแต่ว่ายังไม่ได้จบนะครับ แมนยูเอาบอลมาใหม่ครับมาเซียว ติดทางซ้ายแล้วครับแรดฟอร์ด ลูกชอ มาติสนะครับ บูโน่ เฟรนเดสพอป็อกบาโยกแล้วเลือกทางขวามีเติมมาพิซาก้าครับเติมแล้วบอลยังไม่ออกครับ ป็อกบาให้ <laughs> ไปติดวัดพลาส เสียบอลให้กับฝั่งเซาธ์แฮมป์ตันนะครับ วัดพลาส อาร์มสตรองครับให้วัดพลาส อาร์มสตรองอีกครั้งหนึ่ง อาร์มสตรองไหลแล้วให้อิงส์ วอลเกอร์ปีเตอร์ส อาร์มสตรองวอลเกอร์ปีเตอร์ส เดินทางขวาเปิดติดลูกชอแล้วออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของเซาธ์แฮมป์ตัน วัดพลาสติดบูโน่ครับ เฟรนเดสให้มาเซียลแล้วไหลต่อป็อกบากลับมาที่มาเซียล บูโน่เฟรนเดสมาเซียลย้อนมาลูกชอ มาติส วางมาให้กรีนวูด เมสันกรีนวูด เปิดไม่ได้ย้อนไปที่มาติสแล้วไหลเข้าในติดวอร์ดพลาสแล้วอาครับเซาธ์แฮมป์ตันจะสวนอิงส์ ย้อนมา มาติสดักได้ครับแล้วแรดฟอร์ดให้บูโน่เฟรนเดส ข้างหน้ามีมาเซียลดูว่าบูโน่โยกแล้วย้อนมาที่ป็อกบาแล้วกลับมาที่บูโน่เฟรนเดสไปติดเบเดเล็ก กำลังจะง้างเท้าแล้วครับของทางบูโน่เฟรนเดส บอลของเซาธ์แฮมป์ตันนะครับวอร์ดพลาสอิงส์ จิ้มสั้นๆให้ฮอยแบกไหลโอ้ไปติดมาติสกินวูดให้มาเซียลแมนยูจะสวนนะครับกินวูด โอ้ยังสวนเร็วไม่ได้ครับกรีนวูดวางยาวครับไปที่แรดฟอร์ด ทางซ้ายครับมาคาแรดฟอร์ดแตะแล้วโอ้สไลด์ได้ครับวอลเกอร์ปีเตอร์สไลด์ทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของแมนยู แรดฟอร์ดทุ่มมานะครับลูกชอ มาติส ป็อกบาแล้วให้มาเซียลตวัด พลิกตัวยิงลูกนี้หลุดกรอบออกไปแล้วครับ ถือว่าได้จบครับป็อกบาไหลสั้นๆให้กับมาเซียล แหมม้วนตัวแล้วก็ยิงด้วยซ้ายแต่หลุดกรอบออกไปนะครับ ส่วนเกมในฤดูกาลที่แล้วที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่แมนยูไนเต็ด ชนะเซาธ์แฮมป์ตันได้ 3-2 นะครับ มาใหม่ครับแมนยูมาเซียล บูโน่เฟรนเดส แตะยาวติดเบตเล็กแล้วแม่เซาธ์แฮมป์ตันเองก็สวนไม่ได้ แม็กควายให้ป็อกบาครับมาติส ไปมาที่ป็อกบา พอป็อกบา เลือกขวาครับวันพิซาก้าป็อกบาย้อนมาวันพิซาก้า แต่แล้วกรีนวูดเก็บได้ครับกรีนวูดย้อนมาบูโน่เฟรนเดสกรีนวูดจ่ายเข้าในนะครับวันพิซาก้ามาที่กรีนวูด <laughs> ไปติดเบอร์ทราน กลายเป็นบอลทุ่มของเซาธ์แฮมป์ตันเลยครับ ไม่ได้เลยครับ หวางโอ้โหติดแรดฟอร์ดแล้วไปเสียบอลนะครับแรดฟอร์ด ป็อกบา บูโน่ย้อนที่ป็อกบาอีกครั้งหนึ่งบาบิซาก้ากลับมาที่ป็อกบา กรีนวูดป็อกบาเรือทางขวาบาบิซาก้า วานบิซาก้าย้อนกลับมาอีกครั้งให้ป็อกบานะครับกรีนวูด ป็อกบาครับวานบิซาก้าไหลต่อให้กับเมสันกรีนวูดแล้วเปิดมาเสาสอง <laughs> ไมคาตี้ชกมาแล้ววัดเพลาเคลียร์ทิ้งครับ เชลลอง อาร์มสตรองครับไหลให้อิงส์ครับอิงส์ ต้องย้อนครับเชลลอง แม่เสื้อสีแดงเองก็ มาแพ็คได้แน่นเร็วเหลือเกินมาฮอยแบกครับให้เบอร์ทรานไม่ผ่านแม็กควายแล้วครับ แม็กควาย เรนวูดย้อนไปที่แม็กควายอีกครั้งหนึ่งวานบิซาก้า ไหลเรียกเข้าในบูโน่เฟรนเดสให้ป็อกบา เปอร์เซ็นต์การครองบอลเนี่ย แมนยูเยอะกว่าชัดเจนครับแต่ว่าทั้งคู่นี่ยังไม่มีโอกาส เรียกว่ายังยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับแมนยูได้จบไปแล้วแต่ยังไม่เข้ากรอบนะครับลูกยิงของมาเซียล ฮอยแบก ให้เรดมอน จิ้มมาให้เบอร์ทรานติดวานบิสก้าแต่เบอร์ทรานแล้วรับช่วงต่อ วานบิสก้าก็ยังดักได้นะครับ แม็กไว มาติสครับโอ้ยาวครับฮอยแบกแล้วไหลอิงส์ แล้วจะลองไปเก็บจากลินเดเลิฟได้โอ้โห ว่าลินเดเลิฟจับบอลไม่อยู่ครับแล้วได้จบด้วยครับของทางเชนลองครับ โอ้แต่เดคาก็ super save เลยครับลูกนี้นี่ปัดทิ้งออกไปได้นะครับ ลูกเตะมุมของ เซาท์แฮมป์ตันนะครับ เปิดแล้วติดทางด้านป็อกบาเชนลองไหลวัดเพลาเชนลองตักมาติดลินเดเลิฟ ออกข้างครับลูกทุ่มของเซาท์แฮมป์ตัน วัดเพลาทุ่มมานะครับ วอลเกอร์ปีเตอร์บอดเพลาโอ้ไม่ถึงแล้วครับดักได้ก่อนลูกชอ บอลมาที่กินวูด ปั่นซ้าย วอลเกอร์ปีเตอร์ดักได้จากลูกชอนะครับแต่สุดท้ายบอลโดนลูกชอออกข้างครับ ลูกทุ่มของเซาท์แฮมป์ตัน วอร์ดพราวส์ วอลเกอร์ปีเตอร์สมาอาร์มสตร
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
องติดลูกชอ ครับบอลออกข้างครับลูกทุ่มของ เซาท์แฮมป์ตัน ซีเฟนส์ ก่อนไหนครับ ยิมเดเรก ฮอยแบก ป็อกบาจิ้มดักได้แล้วจะสวนครับป็อกบาจัดทันหรือเปล่าว่าทด2นาทีครบแล้วแต่ผู้ตัดสินน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของแมนยูแล้วครับป็อกบาเข้าในแล้วป็อกบาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห โอ้ก่อนจบครึ่งแรกแมนยูได้ประตูขึ้นนำไปก่อนครับโอ้จากป็อกบาโอ้ตอนแรกนี่ เหมือนจะมองเพื่อนแล้วก็จะให้แต่สุดท้ายเลือกยิงเองแล้วก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดครับโอ้ป็อกบายิงให้แมนยูไนเต็ดขึ้นนำ 1-0 นะครับโอ้ก่อนจะจบครึ่งแรกดูครับป็อกบาขึ้นจากทางขวาแล้วมุมก็ไม่ใช่ว่าจะเหลือเยอะนะครับแต่ว่าป็อกบานี่ก็ยิงได้อย่างเฉียบขาดจริงๆครับ กดด้วยขวาหมดเสร็จเลยครับอเล็กซ์แมคคาที่ จนได้ครับโอ้โห เอาครับแมนยูไนเต็ดขึ้นนำครับก่อนจะจบครึ่งแรกแล้วเป็นนาทีสุดท้ายของการทดเวลาด้วย พอฝั่งเซาธ์แฮมป์ตันเคลียร์ก็น่าจะเป่าเลยครับ
Goal for Manchester United,
ถือว่าสำคัญเลยนะครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกครับ
number 6, Paul Pogba.
manchester united ครับนำเซาธ์แฮมป์ตันอยู่1-0ครับประตูขึ้นนำจากพอล ป็อกบานะครับนาทีที่ 45 บวก 3 เลยด้วยซ้ำนะครับ จบครึ่งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับยูไนเต็ด 1 เซาธ์แฮมป์ตัน 0 นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ใน ครึ่งแรกกันก่อนนะครับ อันนี้นาทีที่ 25 จากมาเซียลครับ แตะขวาหมุนตัวแล้วก็ยิงด้วยซ้ายนี่ก็ หลุดกรอบออกไปนะครับ เซาธ์แฮมป์ตันก็มีโอกาสที่จะขึ้นนำก่อนด้วยครับจากจังหวะพลาดของลินเดเลิฟครับจับบอลไม่อยู่ครับแล้วก็เชลลองอยู่ตรงนั้นครับ แล้วกดด้วยขวาแต่ไม่ผ่านดาวิดเดเคอานะครับ แล้วนี่คือประตูขึ้นนำของเจ้าบ้านครับ ป็อกบาลากเข้ามาเองครับ แล้วยิงเองด้วยขวาโอ้โห อย่างคมเลยครับ ครับครึ่งแรก แมนยูนำ 1-0 นะครับครับเดี๋ยวเรามาดูเกมในครึ่งหลังนะครับโอกาส ของทั้งสองทีมถือว่าน้อยนะครับแต่ว่าแมนยู เฉียบขาดกว่าครับ ก็เลยทำให้ขึ้นนำไปก่อนนะครับในครึ่งแรก สำคัญเลยนะครับมาได้ช่วง ทดเวลาของครึ่งแรกนะฮะ วอลเกอร์ปีเตอร์ส ซีเฟนส์ ทางด้านบูโน่พยายามจะสไลด์แต่ ยังไม่เสียบอลครับบอลของซัมตันโอ้อับสตรองไปจ่ายติดบูโน่เฟรนเดสครับมาเซียวย้อนมาป็อกบา มาติส ป็อกบาให้บูโน่เฟรนเดส บอลย้อนนิดนึงครับกรีนวูด บามิซาก้า เปิดข้ามมาที่แรดฟอร์ด สายเติมลูกช่องให้มาติส แล้วเข้าในครับมาเซียวแล้วไหลทะลุช่องมาที่บูโน่เฟรนเดสโอ้โห โอ้ ลูกนี้เนี่ย
Substitution for Southampton
โอ้ยิงตามน้ำแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับโอ้ก็เป็น
coming off the pitch, number 22,
2-0
Nathan Redmond. Coming onto the pitch,
เข้าเท้าซ้ายครับบอลเหมือนจะปริ้นนิดนึงครับ
number 19, Sofiane Boufal.
นาธานเรดมอนด์โดนเปลี่ยนออกครับแล้วส่งทางด้านบูฟาวลงไปนะครับของฝั่งเซาท์แฮมป์ตัน ฮอยแบกครับให้มา วัตพลาสฮอยแบก ข้ามมาที่เบอร์ทรานบูฟาวครับเรดเบอร์ทราน เฉนลองครับบูฟาว ติดลินเดเลิฟครับแล้วบอลของทางแมนยูครับกรีนวูดย้อนมา ลินเดเลิฟ ปอกบาย้อนมาที่ลินเดเลิฟ มาติสให้บรูโน่ เฟร์นันเดส มาเซียล ลูกชอครับ แล้ววางซ้ายแรดฟอร์ดติดอาร์มสตรองแล้วโอ้ ฟาวก่อนแล้วครับแรดฟอร์ด แล้วเดนิเอลเจมส์ครับลงไปแทนเมสันกรีนวูดนะครับ สตีเฟนเปิดติดลูกชอครับแรดฟอร์ดมองตั้งมาให้มาเซียล ตรงกลางป็อกบาครับ บรูโน่ เฟร์นันเดส ป็อกบา โอ้โห ล้ำหน้าก่อนแล้วครับเดนิเอลเจมส์ คือออกตัวไปก่อนแล้วพยายามจะกลับเข้าลายก็กลับเข้าไม่ทันนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ครั้งล่าสุดที่เซาท์แฮมป์ตันชนะ แมนยูไนเต็ดได้นี่ ต้องย้อนไปเมื่อ 23 มกราคมปี 2016 เลยนะครับ เกมนั้นที่โอลด์แทฟฟอร์ดแล้วครับแต่ว่าเซาท์แฮมป์ตันบุกมาชนะได้ 1-0 บรูโน่ เฟร์นันเดสยิงด้วยซ้ายฉลับแล้วยังได้อยู่แรดฟอร์ดให้บรูโน่ เฟร์นันเดสแรดฟอร์ดย้อนมามาติสแรดฟอร์ด จ่ายตรงนี้ติดบล็อกมาติส ยังมีบรูโน่ย้อนมา มาติสจ่ายตรงนี้ก็ติดวอลเกอร์ปีเตอร์แต่ว่ายังไม่เคลียร์ไม่ขาดครับมาติสบรูโน่ เฟร์นันเดสมาติสย้อนมาที่พอป็อกบาเรือทางขวาครับแดเนียลเจมส์ แตะ แล้วต่อส้นให้กับวานบิซาก้า วานบิซาก้าเปิดลูกนี้แม่ติดทางด้านรันเบอร์ทรานออกหลังแล้วครับเป็นลูกเตะมุมของ แมนยูไนเต็ดนะครับจอร์จอาร์มสตรองโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งทางด้านมุสซาเชเนโปลงไปนะครับ โดยเต็มมุมครับบรูโน่เฟร์นันเดสเปิดเสาแรกติดวัดพร้าวเคลียร์ทิ้งออกมาได้แถว2แดเนียลเจมส์ครับลินเดเลิฟกลับไปที่เจมส์บรูโน่เฟร์นันเดส แดเนียลเจมส์อีกครั้งหนึ่ง ป็อกบาบรูโน่เฟร์นันเดสโอ้แน่นไปหมดครับ southampton ก็พยายามตั้งโซน ให้แน่นที่สุดแล้วครับ เจมส์เปิดแล้วครับแล้วติดวอลเกอร์ปีเตอร์สแล้วแถว2ป็อกบาหมงตั้งมาเซียวย้อนแล้วเสียบอลครับบูฟาวครับบูฟาวให้เชนลองกลับไปที่บูฟาว เชนลองไหลให้บูฟาวแล้วครับแต่ว่า มันแน่นแล้วครับ พอจะสวนเร็วหน่อยนี่ก็สวนไม่ได้นะครับป็อกบาเข้าจากข้างหลังเอาฟาวแล้วครับ แล้วเนมิยามาติสโดนเปลี่ยนออกนะครับแล้วส่งทางด้านสกอตแม็กโทมิเน่ลงไป วอร์ดพลาสเปิด ลูกชอดักได้ครับป็อกบาให้มาแรดฟอร์ด บรูโน่เฟร์นันเดสครับมาเซียว ทางซ้ายลูกชอฮอยแบกมาสไลด์ลูกนี้ออกข้างครับ เป็นลูกทุ่มของแมนยูชอทุ่มมาครับให้แม็กควาย ลูกชอ แม็กโทมิเน่บรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ เหลือทางขวาครับแดเนียลเจมส์ ป็อกบาบรูโน่เฟร์นันเดสบรูโน่ สุดท้ายไม่ผ่านวอร์ดพลาวครับเชนเดโปครับให้มา ฮอยแบกวอร์ดพลาว มาที่ฮอยแบกอีกครั้งหนึ่ง southampton ก็พยายามจะสวนครับ คือครึ่งหลังเนี่ยยังสวนแล้วก็ จบสกอร์ยังไม่ได้เลยนะครับ แทบจะ ไม่ไปถึงหน้าบ้านของแมนยูเลย โอกาปีเตอร์ส สุดท้ายไม่ผ่านแรดฟอร์ดครับ ป็อกบาให้บรูโน่เฟร์นันเดสแล้วขวามีพื้นที่แล้วครับให้แดเนียลเจมส์ ย้อนครับวานบิสซาก้าแล้วไหลต่อให้แดเนียลเจมส์ไม่ล้ำแล้วเปิดตักใสมา <laughs> แม้กระทั่งต้องปัดทิ้งนะครับ แล้วมีแรดฟอร์ด ทางซ้ายแรดฟอร์ดจ่ายย้อนมาที่ลูกชอ เข้าในครับป๊อกบาไหลที่แรดฟอร์ดอ้าวไหลเลียดมาเสาสองโอ้โห ล้ำหน้าก่อนครับ ไม่โทมิเน่ น่าจะจังหวะล้ำหน้าของแรดฟอร์ดนี่ครับโอ้โหแขน แขนครับโอ้แขนซ้ายโอ้โห ยัง 1-0 เท่าเดิมครับ แต่แมนยูเองก็พยายามเร่งเพื่อเอาประตูที่2นะครับ บรูโน่ครับให้ป็อกบา มาเซียล โยกหนีแล้วเติมแล้วเป็นบูโน่เฟรนเดสทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ดไหลมาบูโน่เฟรนเดสโอ้ล้ำหน้าก่อนโอ้โห อีกแล้วครับโอ้โห ว่าจังหวะบูโน่ให้อู้นี่ล้ำอันนี้ชัดเจนกว่าลูกเมื่อกี้อีกครับโอ้โห เกินหนึ่งช่วงตัวด้วย เก็บได้อีกแล้วครับแมนยู บูโน่เฟรนเดสให้ป็อกบามาเซียลป็อกบา ปั่นมาที่แรดฟอร์ดเอาลงได้โอ้โหครั้งที่3
Old Trafford, give a round of applause for today's
โอ้ล้ำหน้า 3 ครั้งติดต่อเลยกันเลยครับของทางแรดฟอร์ด
man of the match, number 6, Paul Pogba.
อันนี้นิดเดียวครับ โซชาเปลี่ยน ป็อกบาออกครับ อ๋อขออภัยยังครับยัง แต่ป็อกบาถ้า แมนยูเก็บ3แต้มได้เนี่ยก็น่าจะเป็น man of the match เลยครับประตูชัยของเขา เบสิก้าเปิดมาที่มาคัสแรดฟอร์ดชันลับโล 2-0 ครับโอ้บอลน่าจะชนะด้านซีเฟนเข้าไปครับ 2-0 ครับ3แต้มเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนแล้วครับแบบนี้เนี่ยโอ้โห นาทีที่ 90 ครับ โอ้แฟร์เลดอาร์มี่ ได้เฮ อีกครั้งแล้วครับโอ้จังหวะเปิด แล้ววางเท้าโอ้ไม่ฉลับด้วยโอ้บอลตกลงพื้นแล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้โห ดูการวางเท้าครับ ไม่ฉลับตอนแรกนี่เหมือนจะฉลับนะครับมาดูจากมุมกล้องเนี่ย แต่พอดูอีกทีหนึ่งก็ แค่เฉียวเฉียวถักถากแทบจะ คือไม่โดนเลยครับโอ้โหแต่ว่าวางเท้าได้แม่นมากครับมาคัสแรดฟอร์ด ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ย แมนยูมีโอกาสที่จะบวกลูกที่2ครับแต่แรดฟอร์ดเนี่ยโอ้โหล้ำหน้า3ครั้ง <laughs> สุดท้ายนี่เขายิงเองเลยครับ 2-0 ครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ท้ายเกมแล้ว นาทีสุดท้ายครับ ดูว่า
of added time.
ทด3นาทีนะครับ เชเนโปย้อนมาครับอิงส์สตีเฟนอิงส์ไปที่เปเดเรก ครับมาที่ฮอยแบก ซ้ายเชียนลองแล้วสินเป่าจบเกมแล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะเซาธ์แฮมป์ตันได้2-0นะครับ โอ้โห2ประตูได้จาก ช่วงท้ายเกมทั้ง2ประตูเลยนะครับ ท้ายครึ่งแรกก็เรียกได้ว่าเป็น ทดเวลานาทีสุดท้ายนะครับจากปอกบานะครับ45+3แล้วก็ ประตูที่2จากมาคัสแรดฟอร์ดนาทีที่90เลยครับ ก็ทำให้แมนยูไนเต็ดเก็บ3แต้มได้แล้วก็แซง เลสเตอร์และเชลซีซึ่ง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเลสเตอร์และเชลซีนี่แพ้ทั้งคู่นะครับแมนยูก็ขึ้นที่3นะครับถ้าหากของจริงค่ำคืนนี้ เก็บ3แต้มเหนือเซาธ์แฮมป์ตันได้พวกเขาจะขึ้นที่3ทันทีนะครับแต่ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจมากครับในค่ำคืนนี้นะครับของจริงคืนนี้ 2:00 ตรงนะครับเป็นเกม Monday Night ครับ แต่ Red Army ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับครับส่วนเกมคู่นี้ครับ ขอลาทุกท่านไปนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ด้วยนะครับครับลาทุกท่านไปเลยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ